กับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องพระเครื่องทั่วทิศทั่วแดนนะคะ ราคา 100 บาท น้องมาใน EP ที่ 12 นะคะ วันนี้ EP ที่ 12 นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถสแกน QR code เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ 084-180-3159 นะคะ สำหรับ EP ที่ 12 นี้นะคะ น้องมีรายการพิเศษมาให้พี่ๆด้วยนะคะ พี่ๆอยากจะชมรายการพิเศษก็อย่าลืมดูกันจนจบคลิปเลยนะคะ พี่ๆอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้น้อง พี่ๆก็จะได้มีคลิปใหม่ๆไว้รับชมทุกวันเลยนะคะ เราก็จะมาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ จะเป็นลูกแก้วนะคะ นี่ลูกแก้วนะคะ สีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาจากไหนน้องก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่เห็นสวยดีนะคะ นี่นะคะ รายการที่ 1 นะคะ ราคา 100 บาทนะคะ มีค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 2 นะคะ นี่เลยนะคะ รายการที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นพระเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ
โอเคได้เดี๋ยวเอาของมา
ราคา 100 บาทนะคะ
สมเด็จหลวงพี่ปิดเลย
ต่อไปนะคะจะเป็น รายการที่ 3 นะคะ หากภาพเบลอไม่ชัดพี่ๆขอดูรูปกันได้นะคะ รายการที่ 3 นะคะ จะเป็น หลวงปู่ดุลนะคะ ก็จะเป็นเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ รายการที่ 3 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 4 นะคะ รายการนี้จะเป็นเหมือนพระกรุเก่านะคะ รูปทรงเหมือนใบโพนะคะ ก็จะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 5 นะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่ 5 เป็นพระเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เหมือนจะมีแอบฝังอะไรนิดหน่อยหรือเปล่าคะน้อง ไม่แน่ใจนะคะ รายการที่ 5 นะคะ รายการนี้ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 6 นะคะ นี่เลยค่ะ รายการนี้ก็จะเป็นพระเก่าๆเลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ รายการที่ 6 นะคะ ราคา 100 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 7 นะคะ นี่เลยค่ะ รายการนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ นี่นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ 7 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 8 นะคะ นี่เลยค่ะ รายการนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 8 นะคะ นี่นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ฐานก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 8 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 9 นะคะ นี่เลยค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นพระนางพญานะคะ รายการที่ 9 นะคะ ก็จะเป็นพระนางพญาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ด้านหลัง ราคา 100 บาทนะคะ มีค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ แล้วก็น้องมีทั้งบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ แล้วก็แบบโอนเงินด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะคะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นรุ่นมหาเศรษฐีแสนล้านนะคะ ก็จะเป็นเหรียญนี้ก็ใส่กล่องไปให้แบบนี้เลยนะคะ น้องก็จะแกะด้านในมาให้ชมกันนะคะ นี่นะคะ เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะคะ ก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 10 นะคะ ด้านล่างเต่านะคะ ราคานี้ก็ 100 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 11 กันนะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่ 11 ก็จะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีห่วงพร้อมคล้องคอได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ เรียกว่าพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ รายการที่ 11 นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 12 นะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่ 12 เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ด้านหลังก็จะเป็น หลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวด ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่ 12 นะคะ เรียกได้ว่าซื้อ 1 ได้ถึง 2 เลยนะคะนี่ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 13 นะคะ นี่เลยค่ะ รายการนี้จะเป็นเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ จะเลี่ยมใส่กรอบไปแบบนี้นะคะ เนื้อหาเหรียญด้านในนะคะ นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อไข่นะคะ รายการที่ 13 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 14 นะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่ 14 นะคะ จะเป็นพระเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 14 นะคะ วันนี้ก็ฝนตกนะคะ อากาศก็ดีๆเลยนะคะ ก็เหมาะสำหรับในการชมคลิปเพลินๆของน้องด้วยนะคะนี่ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรายการที่ 15 นะคะ
ครับผม
นี่ค่ะจะเป็นเหรียญหล่อนะคะ
ครับผม
นี่นะคะด้านข้างนะคะ
ได้ครับได้ครับ
นี่ด้านหลังจะเป็นเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ
41
รายการที่ 15 นะคะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะลุง
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยพี่ๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
41
ต่อไปนะคะก็จะเป็นรายการที่ 16 นะคะ
อ่า มีหลวงพ่อสุขใช่ไหม
รายการนี้ก็จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ
ดูครับ
ก็จะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ท่านใดนี้ที่ชอบสะสมนี้ก็
อ๋อเป็นรายการก็ได้ลุง
น้องว่าอาจจะถูกใจนะคะ
อืม
จอบหลวงพ่อเงินนะคะ จอบใหญ่นะคะ รายการที่ 16 นี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 17 นะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตารายการที่ 17นะคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะสภาพมันแห้งดีอะครับ
พี่ๆอย่าลืมนะคะ
อ๋อ
จดจำเลข EP แล้วก็อย่าลืมเลขรายการด้วยนะคะ รายการนี้รายการที่ 17 นะคะ วันนี้อย่าลืมนะคะ EP ที่ 12 นะคะ น้องมีรายการพิเศษมาให้พี่ๆได้รับชมกันด้วยนะคะ ช่วงท้ายคลิปนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 18 นะคะ รายการนี้จะเป็นพระปิดตาเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นอันน้อยๆนะคะนี่
ไม่มีครับมี
พระปิดตาอันน้อยๆนะคะรายการที่ 18 นะคะ
อืมมีรายการที่เก้ารายการเดียวตามโต๊ะที่อยู่ในกล่อง
พี่ๆได้ยินเสียงน้องแล้วเสียงน้องแปลกไปก็น้องมีอาการป่วยไม่สบายนิดนึงนะคะ
อ่าครับ
นี่นะคะ รายการที่ 18 นะคะ
ผมก็ไม่รู้ว่าจัมโบ้หรือเปล่าก็มันก็ใหญ่อะ
ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่
ใหญ่ โน่นตรง
19 นะคะ นี่เลยค่ะ
อ่าอันนี้หลังปูนอันนี้หลังเก่าเลย
รายการนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อนะคะ
จริง
รายการที่ 19 นะคะ
นูนจริงๆนะ
นี่นะคะด้านข้างนะคะ
นะ
นี่นะคะด้านหลังนะคะ
อืมไม่นูนนะแต่ไม่ปูนนะ
ฐานนะคะนี่ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ รายการที่ 19 รูปหล่อ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ 20 นะคะ
โอเคครับผมลงรับนะ
นี่เลยค่ะ รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะ
โอเคครับ ครับผมครับครับผมสวัสดีครับ
รายการที่ 20 นะคะ พระสมเด็จเก่าๆ เนื้อหาสวยๆกันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็อย่าลืมจดจำเลขรายการแล้วก็เลข EP ด้วยนะคะ วันนี้ EP ที่ 12 นะคะ ช่องพระเครื่องทั่วทิศทั่วแดนนะคะ ราคา 100 บาทนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วงท้ายคลิปน้องจะมีรายการพิเศษมาให้พี่ๆรับชมด้วยนะคะ นี่นะคะ พี่ๆสนใจก็โทรเข้ามาได้นะคะ 0841803159 นะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้ EP ที่ 12 นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มารับชมรายการที่ 21 กันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่ 21 นะคะ ก็จะเป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุดนะคะ รอบๆนะคะ รอบๆก็ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ด้านบนด้านล่าง ประมาณนี้นะคะ รายการที่ 21 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 22 นะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่ 22 นะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อหาเก่าๆสวยๆเลยนะคะ สำหรับพี่ๆที่ชอบเก็บหรือสะสมพระสวยๆนี่ รายการนี้ก็เหมาะเลยนะคะ นี่นะคะ รายการที่ 22 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 23 นะคะ เรามาดูพระเลี่ยมกันบ้างดีกว่านะคะ นี่เลยนะคะ จะเป็นพระสมเด็จนะคะ เลี่ยมใส่กรอบไปสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าก็จะแอบลงยานิดหน่อยนะคะ เป็นกรอบสีทองนะคะ สีกรอบนี่ส่งสีพระด้านในเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 23 นะคะ ราคา 100 บาทนะคะ มีค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 24 นะคะ นี่เลยค่ะ รายการนี้จะเป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 24 นะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะคะ หากพี่ๆท่านใดรับชมไม่ทันหรือว่าน้องไวไปนะคะ พี่ๆก็สามารถ ทักกันมาสอบถามเพิ่มเติมขอดูรูปในไลน์กันได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 25 นะคะ รายการนี้ก็สวยๆเลยนะคะ มีดอกไม้ด้าน รอบๆนี้ด้วยนะคะ เป็นเหรียญรูปหัวใจนะคะ นี่นะคะด้านหลังนะคะ รายการที่ 25 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 26 นะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่ 26 นะคะ เก่าๆดูโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ ราคา 100 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 27 นะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ เหรียญก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 27 นะคะ รายการนี้ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นพระปิดตานะคะ จะเลี่ยมใส่กรอบใสไปสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตารายการที่ 28 นะคะ นี่นะคะด้านหลังนะคะ รายการที่ 28 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 29 นะคะ นี่เลยค่ะ รายการนี้จะเป็นเหมือนรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ถ้าน้องจำไม่ผิดนะคะ ก็จะดูเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 29 นะคะ เอ๊ะหรือจะไม่ใช่นะ พี่ๆท่านใด ทราบก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 30 นะคะ โอ้โห รายการนี้ก็เก่าๆสวยๆมาเลยนะคะ เป็นสีที่ดู ขลังดูอึมครึมนะคะ แต่ว่าด้านหน้าดันแปะทองสวยๆมาด้วยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 30 นะคะ นี่นะคะด้านหลังนะคะ พี่ๆก็อย่าลืมนะคะ วันนี้ EP ที่ 12 นะคะ ช่วงท้ายรายการน้องก็จะมีรายการพิเศษมาให้พี่ๆรับชมด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 31 นะคะ เป็น เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เป็นแบบแนวยาวนะคะ จะเลี่ยมใส่กรอบไปให้แบบนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นตอนที่ท่านยืนอยู่นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นที่ระลึกวัดบางเหลียวนะคะ ราคา 100 บาทนะคะพี่ๆขาพร้อมกับเลี่ยมใส่กรอบไปแบบนี้นี่คุ้มๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 32 นะคะ รายการนี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ วัดสัตหีบค่ะ นี่ค่ะเหรียญหลวงพ่ออีก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 32 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 33 นะคะ นี่นะคะ รายการนี้รายการที่ 33 นะคะ จะเป็นเหรียญสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 34 นะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นภาพเป็นรูปหล่อครูเที่ยงนะคะ รายการที่ 34 นะคะ นี่เลยนะคะ นั่งชันขาขึ้นมานะคะ เป็นรูปหล่อครูเที่ยงนะคะ สวยๆเลยนะคะ รายการนี้ รายการที่ 34 นะคะ ราคา 100 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 35 นะคะ นี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เหรียญก็จะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ น้องก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เสียงดังในวันที่ฝนตกแบบนี้นะคะ อากาศก็จะเย็นสบายเลยนะคะ วันที่ฝนตก ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 36 นะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่ 36 ก็จะเป็นเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ นี่ด้านหลังก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 36 นะคะ ราคา 100 บาทนะคะ มีค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 37 นะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ รายการที่ 37 นะคะ รายการนี้นี่ฐานก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 38 นะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 38 นะคะ นี่นะคะก็จะสวยๆเลยนะคะ รายการที่ 38 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 39 นะคะ โอ้รายการนี้ ดูสวยเลยนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ รายการที่ 39 นะคะ นี่นะคะด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ รายการที่ 39 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 40 นะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่ 40 นะคะ นี่ก็จะเลี่ยมใส่กรอบพร้อมใช้งานแบบนี้ไปให้พี่ๆเลยนะคะ รายการที่ 40 นะคะ ได้ทั้งเหรียญหล่อด้วยได้ทั้งกรอบด้วยคุ้มเลยนะคะ ในราคา 100 บาทนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรายการที่ 41 นะคะ นี่นะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อนะคะ นี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 41 นะคะ นี่ฐานนะคะ ก็จะเขียนจะสลักเป็นสวัสดีของอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ อ๋อ นี่เป็นผู้ทำนะคะ อ๋อ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดนะคะ นี่นะคะ รายการที่ 41 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 42 นะคะ นี่นะคะ จะเป็นเหรียญสวยๆ โอ้โห รายการนี้สวยจริงๆนะคะ น้องยังชอบเลยนะคะ เป็นเหรียญที่ ด้านข้างนี่เหมือนกรอบภาพถ่ายนะคะ แต่ว่าเป็นเหรียญนะคะพี่ๆ รายการนี้สวยๆเลยนะคะ รายการที่ 42 นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ รายการที่ 42 นี้นะคะ ราคา 100 บาทเท่านั้นเองนะคะพี่ๆ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 43 นะคะ นี่เลยค่ะ 43 จะเป็นพระสมเด็จนะคะ เลี่ยมใส่กรอบสีทองไปนะคะ ด้านหน้าก็จะลงยาไปนิดนึงสวยๆเลยนะคะ เนื้อหาพระด้านในนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ รายการที่ 43 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 44 นะคะ นี่เลยนะคะ รายการนี้ก็จะเป็นเหรียญนะคะ มาพร้อมกับผ้ายันนะคะ เป็นเหรียญหนุมานนะคะ นี่ดูเหรียญกันนะคะ ดูอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่นะคะด้านหลัง มาพร้อมกับผ้ายันแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 44 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 45 นะคะ รายการนี้นะคะจะเป็น นี่น้องให้ดูภาพใหญ่ๆกว้างๆนะคะ จะเป็นผ้ายันนะคะ เป็นผ้ายันหนุมานของใครคะนี่ ของพ่อใหญ่คงนะคะนี่ รายการที่ 45 นะคะ พี่ๆหากอยากเห็นเต็มผืนก็อุดหนุนน้องกันได้นะคะ รายการที่ 45 นะคะ รายการนี้ สำหรับ รายการธรรมดา 100 บาทนะคะ น้องก็มีมาให้พี่ๆเลือกชมทั้งหมด 45 รายการนะคะ ใน EP ที่ 12 นะคะ ต่อไปเราก็จะมาชมรายการพิเศษกันนะคะ การพิเศษก็จะราคา 200 บาทนะคะ มีค่าจัดส่ง 50 บาทเองนะคะพี่ๆค่ะ คุ้มๆเลยนะคะ รายการพิเศษนะคะ ก็จะเริ่มที่รายการที่ 46 นะคะ แล้วก็มาชมเลยนะคะ รายการที่ 46 นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นกำไลเลดนะคะ น่าจะเป็นหลวงพ่อรวยหรือเปล่าคะนี่ นี่ค่ะ กำไลเลดหลวงพ่อรวยนะคะ ภาษาที่โกรุ่นชนะจนนะคะ ใส่แล้วรวยแน่ๆเลยค่ะ ใส่แล้วหมดหนี้หมดสินเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 46 นะคะ กำไลเลดหลวงพ่อรวยนี่นะคะ 200 บาทนะคะ มีค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 47 นะคะ รายการพิเศษที่ 47 นะคะ รายการนี้ก็จะเป็นเหมือนปลัดขิกนะคะ นี่
สวัสดีค่ะ
นะคะ ปลัดขิกนะคะ รายการที่ 47 นะคะ ก็จะเป็นเหมือนคนเกาะอยู่เลยนะคะนี่ อ๋อ นี่ค่ะ ด้านล่างจะเป็นแบบนี้นะคะ
ไม่มี
รายการที่ 47 นะคะ รายการพิเศษ 200 บาทนะคะ อ๋อ ตรงนี้เป็นผู้หญิงนะคะ พี่ๆค่ะ นี่พี่ๆดูชัดๆกันแบบนี้ นี่นะคะ 200 บาทเองนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่ 47 นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ 48นะคะ นี่เลยนะคะพี่ๆค่ะเป็นภาพถ่ายนะคะ รายการที่ 48 นะคะ เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อนะคะ บูชาให้เกิดลาภนะคะ และก็ขายของดีนะคะ แล้วก็กันภัยต่างๆด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดค้าขายนี่ก็อุดหนุนน้องได้นะคะ นี่นะคะ เป็นเหมือนรุ่นเรียกทรัพย์เลยนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นนี่เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อจงนะคะ วัดหน้าต่างนอกนะคะ นี่นะคะ รอบๆก็จะเป็นฝังพระสมเด็จสวยๆเลยนะคะ ราคา 200 บาทนะคะ พี่ๆค่ะ รายการพิเศษนี้นะคะ ราคา 200 บาทนะคะ รายการที่ 48 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 49 นะคะ นี่เลยนะคะ รายการที่ 49 นะคะ เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะ ก็จะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ท่านใดที่ชอบสะสมหรือชื่นชอบหลวงพ่อกวยนี่ ก็อุดหนุนกันได้นะคะ รายการนี้ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่ 49 นะคะ รายการพิเศษนี้ 200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะ ไปนะคะจะเป็นรายการที่ 50 นะคะ นี่ค่ะ เป็นภาพถ่ายโง่กิมโคยนะคะ รุ่นฟ้าสั่งรวยนะคะ นี่นะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะ ภาพถ่ายนะคะ รายการที่ 50 นะคะ รายการนี้ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคา 200 บาทนะคะไปนะคะจะเป็นรายการที่ 51 นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นภาพถ่ายแม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่ 51 นะคะ พี่ๆค่ะ
ราคา250
นี่นะคะ ราคา 200 บาทนะคะ พี่ท่านใดสนใจก็สามารถนี่เลยนะคะ สแกน QR code กันเข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้ช่องพระเครื่องทั่วทิศทั่วแดน EP ที่ 12 นะคะ EP ที่ 12 นะคะ ราคา 100 บาทก็จะมีตั้งแต่รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 45 เลยนะคะ ส่วนรายการพิเศษนะคะ ก็จะเป็นราคา 200 บาท ก็ตั้งแต่รายการที่ 46 ถึงรายการที่ 51 เลยนะคะ พี่ๆท่านใดชื่นชอบก็อุดหนุนน้องกันได้นะคะ เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้น้องนะคะ นี่สำหรับวันนี้ช่องพระเครื่องทั่วทิศทั่วแดนน้องก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ